ใบเตยสุธีวันสวมกำไล อี เอ็ม ขึ้นคอนเสิร์ตงานลอยกระทงเกาะลอยคนแห่ดูคึกคักให้กำลังใจเต็มหน้าเวที ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาวันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสิบหก ที่บริเวณสวนสาธารณะเกาะลอยศรีราชา อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้มีการจัดงานลอยกระทงประจำปี และได้ลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยสุธีวัน ขึ้นเวทีเล่นคอนเสิร์ตบนรถแห่ โดยงานดังกล่าวถือเป็นงานคอนเสิร์ตงานที่สองของใบเตย หลังได้รับอิสรภาพซึ่งใบเตยมาในชุดเซ็กซี่สีทองระยิบระยับตามสไตล์ลูกทุ่งสุดแซ่บสวมกำไล อี เอ็ม ที่ข้อเท้าตามที่ศาลกำหนดไว้ทำการแสดงโชว์ร้องโชว์เต้นแบบสนุกสนานมันสุดเหวี่ยง ท่ามกลางแฟนคลับที่แห่มาดูกันอย่างคึกคักเต็มหน้าเวที โชว์ของใบเตยเปิดด้วยเพลงแน่นอกต่อด้วยหยามโนและเพลงฮิตอื่นๆของเจ้าตัว ซึ่งแฟนคลับหน้าเวทีก็ร้องเพลงตามใบเตยได้ทุกเพลงทั้งยังไลฟ์สดการแสดงแทบทุกคน พร้อมปรบมือให้กำลังใจเป็นระยะและชื่นชมความเป๊ะปังทั้งในเรื่องการร้องและท่าเต้น ที่เจ้าตัวซุ่มซ้อมทำการบ้านมาเป็นอย่างดี หลังไม่ได้จับไมค์ร้องเพลงมานานหกเดือน ขณะที่ใบเตยเองก็ได้มอบความสุขให้กับพี่น้องชาวศรีราชาและแฟนคลับที่เดินทางมาดูโชว์ดังกล่าวด้วยความอิ่มเอิบใจ ปะตามปะตามกันอีกด้วย นายเอนเตอร์เทน